นี่เป็นภาพมุมสูงที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับมองจากวัดพระธาตุดอยสุเทพบนดอยสุเทพก็จะเห็นฝุ่นควันปกคลุมทั่วทั้งเมืองเชียงใหม่ โดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดค่า PM 2.5 เมื่อเวลา 16 นาฬิกาบ่าย 4 โมงเย็นวัดได้ 69 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ขณะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปไหว้พระแล้วก็ท่องเที่ยวบนดอยสุเทพส่วนใหญ่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยชนิดที่สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้ครับ
ฝุ่นที่เชียงใหม่เยอะไหมฮะ
อืม เยอะ
ก็เยอะพอสมควร
ไม่รู้ฝุ่นหรือฟันไม่รู้ล่ะ <laughs> มองแล้ว ทีแรกนึกก็หมอก แต่น่าจะไม่ใช่ไง พอที่วิ่งมาก็เห็นเริ่มมีฟันตามเข่าตามป่าอะไรนะ
ควันไฟ
ฟันไฟไหม
ช่วงบ่ายวันนี้กรมควบคุมมลพิษรายงานว่าภาคเหนือส่วนใหญ่มีค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์สีส้มและมี 4 จังหวัดอยู่ในเกณฑ์สีแดงนะคะจังหวัดพะเยาและแพร่แม้ว่าจะประกาศห้ามเผาเด็ดขาดแต่ไฟป่ายังคงเกิดขึ้นทำให้มีจุดความร้อนรวมกว่า 40 จุดส่งผลให้ฝุ่นควันยังคงปกคลุมไปทั่วบริเวณและยังไปเกิดไฟป่าลุกลามบ้านพักในตำบลไทรย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เสียหายไปอีกหนึ่งหลังค่ะ
ส่วนเหตุไฟไหม้กองขยะในพื้นที่เอกชนย่านถนนพุทธรักษาตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ เหตุเกิดตั้งแต่เมื่อค่ำวานนี้นะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน ระดมกำลังไปสกัดเพลิงที่ลุกไหม้ส่งผลให้มีกลุ่มควันจำนวนมากโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆนั้น2แห่งประกาศสั่งปิดชั่วคราว2วันครับเช่นเดียวกับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรปราการที่เปิดสอนทั้งแบบออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ซึ่งแบบออนไซต์นั้นผู้ปกครองต้องให้เด็กนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์อื่นๆเพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะครับอีกจุดหนึ่งครับที่ตลาดเทศบาลตำบลทองผาภูมิและพื้นที่หมู่1บ้านท่าขนุนตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรียังต้องเผชิญกับสถานการณ์หมอกควันจากไฟป่าปกคลุมพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับส่งผลให้ประชาชนเริ่มมีอาการแสบตาสาเหตุคาดว่าเกิดจากการเผาเศษวัชพืชแล้วก็ทำแนวกันไฟพื้นที่การเกษตรสุดท้ายมันลุกลามเข้าไปในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ครับ